ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณะ ปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมีมีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาล ปกป้องผองภัย บ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลายทาง สถานีวิทยุพลมสอง คลื่นความถี่ เก้าร้อยหกสิบสาม กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกา ถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยมนะ วันนี้ นะก็ ถึงวันที่สิบสี่ มิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วนะ ก็อีก ไม่กี่วันแล้ว ญาติโยม ก็จะผ่านเดือน มิถุนายนไป นะฉะนั้นช่วงเวลา ที่ยังเหลืออยู่ เพราะว่า อย่างที่บอกญาติโยมแล้วนะอาตมาเอง จะดำเนิน รายการ ธรรมยาใจไป ถึงสิ้นเดือนนี้ นะถึงสิ้นเดือนนี้ ตามที่ครูบาอาจารย์ หรือผู้ใหญ่บอกว่า ได้เวลา ที่จะต้องถอยแล้ว เพื่อไปประกอบงานอื่น ก็ ดีใจญาติโยมนะ ที่ ผู้ใหญ่แล้วก็ครูบาอาจารย์ ได้แนะนำทาง แห่งความ ปลอดภัย คือการ ได้ ชำระหนี้ นะ หนี้ นะอย่างที่ ตอนรายการชาดกพุทธจริยา ตอนกลางคืนนะตอนเที่ยงคืน นะประมาณตีหนึ่งถึง ตีสองยี่สิบญาติโยมก็จะมีการ ใช้หนี้ นะใช้หนี้ก็คือ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะ การให้ทั้งปวง บุญกุศลใดๆที่ญาติโยมกระทำไว้แล้ว แต่ยังติดค้างอยู่ อาตมาภาพก็ขอชำระบุญกุศลนั้นๆของญาติโยม ให้เต็มบริบูรณ์ ด้วยการให้ธรรมะเป็นทาน พระคุณของแม่พระธรณี พระคุณของเทวดา ที่ นำมาเกิดเป็นมนุษย์ พระคุณของ บิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์พระคุณของท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย อาตมาภาพก็ขอชำระโดยการ ให้ธรรมะเป็นทาน หนี้กรรมหนี้เวรที่มีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งในอดีตชาติปัจจุบันชาติ ทั้งที่รู้สึกตัวไม่รู้สึกตัวจำได้จำไม่ได้ อาตมาภาพก็ขอชำระ หนี้กรรมหนี้เวรทั้งหมดด้วยการให้ธรรมะเป็นทาน การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง นะเมื่อได้ชำระหนี้อย่างนี้ ก็เบาใจโล่งใจ เมื่อเช้าก็คิดถึง ญาติพี่น้องปู่ย่าตายาย บรรพบุตรบรรพชนที่ล่วงลับไปแล้ว ก็เลย อธิษฐาน ขอให้ธรรมทาน ที่ได้ประกาศ โดยเรื่อยมา ขอให้สำเร็จเป็น อาหารทิพย์ ผ้าทิพย์วิมานทิพย์ให้กับญาติทั้งหลาย บรรพบุตรบรรพชนทั้งหลาย ในทุกภพทุกชาติที่ผ่านมา ขอให้ท่านทั้งหลาย อนุโมทนาแล้วมีความสุข ญาติโยม นี่คือ การได้พิจารณาถึง การให้ธรรมะเป็นทาน นะที่ ภาคเพียร กระทำมา โดยการ อาศัยหลัก คือภาษาบาลี ใน พระไตรปิฎกและอรรถกถา เป็นหลัก นะไม่ให้โอนเอ็น ไม่ให้เอียง คือพูดตาม บาลี ว่ายังไง ก็คืออย่างนั้น เมื่อพูดตามบาลี ญาติโยมตามบาลีว่ายังไง ก็ว่าไปตามนั้น ก็เท่ากับแสดงธรรมไปตามลำดับ แสดงธรรม ยกเหตุยกผล ขึ้นแสดง แสดงธรรมโดยเคารพ แสดงธรรมไม่ยกตน ข่มบุคคลอื่น แล้วก็แสดงธรรมโดยไม่หวังอามิส เรียกว่า คุณธรรมของพระธรรมกถึก ทั้งห้า ก็มีโอกาสที่จะเต็มได้ เพราะการแสดงชาดกพุทธจริยาเนี่ยนะ ที่แสดงทุกวันนี้ก็คืออรรถกถา ตามลำดับตั้งแต่เล่มที่หนึ่งเลย นะก็คือ ภาคที่หนึ่ง แล้วก็ไปภาคที่สองภาคที่สามไปตามลำดับทุกเรื่องทุกราว ตามลำดับ ที่ครูบาอาจารย์ ได้ แสดงเอาไว้นะเราก็พยายามไปตามลำดับอย่างนั้น ก็ถือว่า เป็นหลัก นะที่เป็นธรรมทาน ที่เราพอจะ ได้ประโยชน์อย่างสูงสุด ญาติโยม เนี่ยนะ ฉะนั้น ครูบาอาจารย์ก็ให้ ใช้ธรรมทานนี่แหละ ชำระหนี้เพราะว่าเราเกิดมา เราก็ ผิดพลาด มีทั้งผิดมีทั้งถูก อะไรที่ผิด นะเราก็ ชำระหนี้แก้ไขไป นะเมื่อสมบูรณ์แล้ว นะครูบาอาจารย์บอกถอยถอยมาพอแล้ว ครูบาอาจารย์บอกว่า นะหลวงปู่นะปู่เทพโลกอุดรนะ ท่านบอกว่า ปลาเนี่ยอยู่ในน้ำ ปลาไม่เคยทำลายน้ำ ไม่เคยทำลายที่อยู่อาศัยของตัวเอง นะไม่เคยทำลายมหาสมุทร ไม่เคยทำลายน้ำ ปลาเนี่ยอาศัยอยู่ในน้ำ นะ ฉะนั้นเราเกิดมาก็เหมือนกัน ก็ต้อง อย่าทำลาย ที่เกิด บ้านเกิดเมืองนอน หรืออย่าทำลาย ประเทศชาติบ้านเมือง อย่าทำลายพระศาสนา ที่เราได้อาศัย อย่าเห็นแก่ตัว จนทำลาย สิ่งแวดล้อม ทำลาย นะเหมือนกับปลวกนะที่มัน นะปลวกนี่มันไปนะมัน สร้างตัวของมัน สร้างที่อยู่ของมันนี่มันก็ไป กัดกิน นะเสาบ้านบ้าง นะเรียกว่าทั้งเสาทั้งฝาทั้งขื่อทั้งคานนะนะกินหมดอะไรที่เป็นไม้นะ มันกัดเอามากินมามาเป็นที่ของ มาทำเป็นจอมปลวกของมันเอง มันทำลายนะปลวกใครเห็นก็ นะไม่ต้องการ ปลวกนี่มันทำลายทุกอย่างนะ ที่มันอยู่นะมันทำลาย แต่ปลาเนี่ยอยู่ในน้ำ ไม่ว่าจะอยู่ในมหาสมุทร หรืออยู่ในสระอยู่ในบ่อหรืออยู่ที่ไหนๆปลาก็ไม่ทำลายที่อยู่ของตัวเอง เราเหมือนกันเป็นคน เกิดมาถือว่าดีที่สุดแล้ว ก็ไม่ควร ที่จะทำลายที่อยู่ที่พักพิง ทำลายศาสนาทำลายประเทศชาติบ้านเมือง โดยความเห็นแก่ตัว เอาแต่ประโยชน์ส่วนตัว จนลืมถึงประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมือง ลืมถึงประโยชน์ของพระศาสนาอย่างนี้ ญาติโยมนะ วันนี้ เราก็มาถึง นะการได้ชำระหนี้ เนี่ยการให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง ครูบาอาจารย์ ก็ได้บอกวิธี นะให้เราได้ชำระหนี้ ทำตัวเราให้เบา นะครูบาอาจารย์บอกว่าถ้าท่านถอยออกมา จากรายการธรรมะยาใจท่านก็จะเบาลง นะจะเบาหน่อย ก็คือหมายถึง ค่าใช้จ่ายนะญาติโยมนะ ค่าใช้จ่ายต่างๆ ซึ่งเราเอง อยู่โดยพึ่งพาญาติโยม ที่ทำบุญมา ตอนนี้ สถานะต่างๆของญาติโยม หาสตังค์หาเงินหาทองก็ยาก เราก็พลอยยากลำบากไปด้วย เราจะเอาสตังค์เอาเงินเอาทองจากไหนล่ะญาติโยมมา ใช้จ่าย ทั้งค่าน้ำค่าไฟ ค่า สถานีนะบำรุงรายการ เราก็ต้อง ไม่พอนะไม่พอก็เอาพออยู่ได้ ก็คือเหลือรายการ ชาดกพุทธจริยาญาติโยมตอนกลางคืน นะ ตีหนึ่ง นะถึงตีสองยี่สิบ ตอนนี้ญาติโยมว่าเอ้ย แล้วโยมจะฟังได้ยังไงท่านมันดึกเหลือเกิน เที่ยงคืน ก็คือมันเป็นเวลาเยอะญาติโยมนะก็คือชั่วโมงยี่สิบนาทีอะ พอได้พูดธรรมะธรรมทาน เพราะว่าธรรมทานเนี่ยเกิดขึ้นที่ชาดกพุทธจริยานั่นแหละ เพราะ ได้มีโอกาสได้ ทำธรรมทาน นะถึงแม้จะมี ญาติโยมฟังคนหนึ่งสองคนก็ถือว่า ได้ธรรมทาน นะหมายถึงได้ให้ธรรมะเป็นทาน ตอนนี้ก็ ต้องเชื่อแล้วญาติโยม เชื่อในคำของครูบาอาจารย์ เชื่อในคำของผู้ใหญ่ที่บอกมา ท่านบอกว่า ให้ถอยออกมาแล้วก็จะเบา ท่านต้องมาทำงาน ด้วยตัวเองบ้าง คือมา สร้างพระพุทธรูปปางปรินิพพาน สร้างเรือ สำเภาแก้วสำเภาทองซึ่งเรือนะเรือสุพรรณหงส์ด้วยตัวเองโดย ช่วยช่าง นะทำด้วยตัวเองด้วย เพราะมันเป็นหน้าที่ของท่านที่จะต้องทำ นี่ญาติโยมเป็นอย่างนี้ ก็เลยถอยมาก็สังเกตดู ตั้งแต่ถอยมาก็รู้สึกว่าเออจริงๆอย่างที่ผู้ใหญ่บอก นะ ตอนนี้ เงินทองต่างๆก็หายาก นะ เราก็ต้องใช้อย่างประหยัด เนี่ย ให้พอที่จะทำหน้าที่ได้ พอที่จะ รักษา ธรรมทานส่วนหนึ่งไว้ นะฉะนั้นญาติโยมก็สามารถที่จะ ติดตามได้นะ ทาง YouTube ก็ได้นะ เป็นสถานีชาวศิวิไลหรือโยมจะ เขียนไปนะเป็นชาดกพุทธจริยาแล้วก็เขียนวันที่ อ่าอย่างวันนี้วันที่สิบสี่ก็เป็นวันที่สิบสี่แล้วก็เลขหกแล้วก็เลขหกศูนย์นะ ก็เป็น ก็จะเปิดไปก็เจอแต่นี่ที่จริงก็วันนี้ก็ธรรมะยาใจเนี่ยถ้าจะฟังย้อนนะวันนี้ฟังทาง YouTube ก็เขียนว่าธรรมะยาใจ แล้วก็สิบสี่ หกแล้วก็หกศูนย์นะค้นหานะนะ แล้วกดค้นหาไป ก็จะพบ ใน YouTube ก็สามารถเปิดฟังได้นะฟังใน YouTube ติดตามรายการ ชาดกพุทธจริยานะบางคนก็ตื่นมาพอดี ตีหนึ่งพอดีตื่นมาได้ยินได้ฟังพอดี แต่บางคนไม่ได้ตื่นมาก็ไม่เป็นไร นะเวลาไหนตื่นเวลานั้นแหละญาติโยมนะได้ฟังได้อ้าววันนี้คงเท่านี้ก่อนละญาติโยม ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่จะมาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้างเรือสำเภาแก้วสำเภาทองซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์รับดวงวิญญาณของบุรพกษัตริย์ ของชาวไทยทุกพระองค์ พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารประสบนิกรในทุกๆราชวงศ์ญาติโยมไปนมัสการกราบไหว้พระจุลามณีพระศรีอริยเมตไตร แล้วก็ร่วมทำบุญในการสร้างพระพุทธรูปปะปางปรินิพพานขนาดสี่เมตร ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะโดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ทางไปรษณีย์พระมหากรีธาวชิรยาโน วัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ พระมหากรีธาวชิรยาโน วัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพ สาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ญาติโยม ทุกๆวันพุธนะเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกันญาติโยมหกโมงเย็นถึงสองทุ่มนะมาร่วมสวดมนต์กัน มานมัสการกราบไหว้พระพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์กันนะ หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลศาสตร์นาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้นะก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่ เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป วัดเลียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่าง เลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ สามป้ายรถเมล์ อยู่ซ้ายมือ ซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด วัดเลียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณสามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด นะญาติโยมตอนนี้ พระพุทธรูปปางปรินิพพานก็ใกล้แล้วล่ะนะตามที่ผู้ใหญ่บอกว่ารอเดี๋ยวก็มาแล้ว ใกล้จะได้ทำแล้วเพราะเราก็เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะญาติโยมก็ นะมีโอกาสก็มาร่วมสร้างร่วมทำกัน อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังสุอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้ จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวง ดังพระนิพพานของพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะบรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมะเทวานามามิหังนะมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนผู้สนับสนุนบำรุงรายการทุกท่านทุกคน ขอให้เป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิด พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน มั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขเอาไว้พบกับรายการธรรมะยาใจได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร